อืม <coughs> มะม่วงพิมเสนค่ะ มะม่วงพิมเสนนะไม่ใช่มะม่วงเบานะคะ มะม่วงพิมเสนเนี่ย จะไม่เปรี้ยวเท่ามะม่วงเบา ฉันชอบอยู่ ฉันว่ามันแสบกว่ามันกรอบ สั่งมาจากภาคใต้เลย แช่เย็นมา สั่งแบบแช่เย็นค่ะส่งร้อยห้าสิบบาทก็คุ้ม ถ้าอยากกินสดๆต้องสั่งแบบแช่เย็นเด้อจะบอกให้ อย่าไปเชื่อเขาหลาย ว่า ส่ง คนส่งนั่นวันสองวันถึงถึงจะสั่งมะม่วงมันเหี่ยว เออ ค่าส่งแพงเขาก็ออกเองหรอกส่งแช่เย็นรถจบ กินสบายใจ ไม่ต้องไปสน ว่ามันสิเหี่ยว เออ เสียค่าส่งเทื่อเดียวจบแช่เย็น หมักเมาหน่อย หรือบางคนเรียกว่าอะไรกันบ้างคะเนี่ย เรียกว่าอะไรคะ หมักเมาหน่อยอยู่บ่ บางคนเอิ้นว่าบักสมกุ้งบ่ ได้กินแต่สมัยยังน้อย แม่ไป หา หาเห็ด แซ่บ ยุงกัดขา ถามหน่อย กรอบดีนี่ บ่อยากพากตอนแลงนี่เด้ เป็นจั่งใดเนาะชีวิตเนาะ เฝ้าส้วมบ่เนาะ พอก่อน ค่อยมาสู้ใหม่ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อืม ยุงกัด